สวัสดีครับท่านผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่ SharkGamerThailand อีกครั้งนะครับ เราจะมาเล่น Far Cry 6 กันเลย ต่อจาก EP ที่ 9 นะครับ หมาย EP ที่ 10 มาต่อ ครับ
Hey, he's the newest member of our happy little family.
เฮ้ สมาชิกใหม่ของ ครอบครัวแสนสุขของเรา ใช่หรือเปล่า
I need your help to find the lieutenant.
นโปเลียนน้อย ฉันอยากให้แกช่วยหาตัว
Our soldier friend said he's on Napoleon el Pequeño's private island.
ไอ้ นโปเลียนน้อยเพื่อนทหารของเราเนี่ ย เกาะส่วนตัวของไอ้นโปเลียนน้อยนั่น
So you and me are going to take a boat from a dock in Siniestra to Cayo Villarreal.
แกกับฉัน ออกเรือจากท่าเรือในซิ นิก้า ไปยังคาโย
We take out this Singao and Jose's whole operation crumbles.
เราจัดการไอ้บัดซบ นี่และปฏิบัติการทั้งหมดของไฮโอ เซจะล่ม
But keep this between you and me, okay?
สลายแต่เก็บไปความลับ ก่อนนะ
Papa's got enough stress to deal with right now.
พ่อมีเรื่องให้คิดมากพอแล้ว โอเคนโปเลียนน้อย
See you at the boat.
เจอกันที่เรือ ได้เลย โอเคครับ ไปเอามาครับ ไปเจอกันที่เรือไหน เอฟปาด้า มามีตัวเดียว เลือกสีได้อะ อะไรเนี่ย หมาขาวกันเลยทีเดียว มา
Instant horse.
โอเค
That's a good horse.
ไปกันเลย อีกไม่กี่ร้อยเมตรนะครับ งั้นเราก็ไปต่อเลยครับ เมื่อกี้ต่อจากพีที่แล้ว เราไปทำภาร ต่อจากปีที่แล้วเราไปทำภารกิจให้ คาร์ลอสมอนเตโล ตอนนี้มาทำภารกิจให้ลูกสาวครับเอปาดา แต่เอปาดานี่ชื่อแบบโหเหมือนในการ์ตูนเรื่องหนึ่งเลยเนาะ เอปาดา หน่วยเอปาดาหรือเปล่า หรือมันชื่อคนนะอ๋อ มันเป็นชื่อในบีทเทพมอนะนี่หน่วยเอปาดาใช่ไหม หรือมันชื่อเอปาดาเลยวะ ไม่รู้สิ ผมก็ลืมไปแล้วนะครับ แต่ตอนนี้เราใกล้ถึงแล้ว อีก200 เมตรครับ ลงไปไหมไม่ลงว่ะ ลงไปสิลง เฮ้ย เฮ้ยโหมี หมาป่ามาด้วยเหรอวะ ลงได้ไหม ไม่ลงไม่ได้วะ จริงต้องลงได้ดิ เฮ้ย ทำอะไรจอเข้ข้าน่ะ โอ้โหโว้โว้โว้เวียนอะไรกันนะกันหนา โอเค ลงไม่ได้ก็ไปตามทาง ไม่เห็นจะยาก ยังไงครับ คือเจอพวกมันอยู่เต็มเมืองหมดเลยเนี่ย เจอพวกคันติโยเนี่ย คัตติโย ซินิเอตตาโอเค ถึงเมืองนี้แล้วครับ เรามาที่ท่าเรือแล้ว อันที่เอปาดาบอก กระโดดลงอย่างแรงไปหน่อย เก็บของกันเลย เก็บปลา อันดับแรก นี่คืออะไรเนี่ย เฮ้ย โลหะว่ะ ดีดีดี เก็บโลหะไว้เยอะ คำเตือนที่เขียนด้วยมือ ใครก็ตามที่กำลังคิดจะหนีทางเรือ คุณจะไม่สามารถเห็นเรือลาดตระเวน ได้จนกว่าคุณจะอยู่ห่างจากฝั่ง เพียงไม่กี่กิโลนะครับ โอเค ได้ แค่นี้รู้เรื่องละ <coughs> มา เข้าภารกิจกันเลยครับ
We are taking a lot of risk for one lieutenant.
เราต้องเสี่ยงมากเพื่อนายร้อยคนเดียวเลยเหรอ
Want to complain?
ถ้าแกจะบน ก็ว่ายน้ำไปแล้วกัน
You can swim.
<laughs> หัวเราะขึ้นจมูก <laughs> มีวงเล็บบอกด้วยนะครับ โอเค ไปกันเลย มุ่งสู่ทางข้างหน้า
Nice boat.
เรือสวยดีนี่
Is it yours?
ของแกเห รอ
No, I stole it.
ไม่ใช่ ฉันขโมยมันอะ
Papa taught me how to hotwire tractors when I was a kid.
ตอนเด็กพ่อสอนให้ฉันต่อ สาย ตรงรถเทรลเลอร์น่ะ
Boats aren't so different.
เลยก็เลย เรือมันก็ไม่ต่างกันหรอก
Hey,
เฮ้
we have to get Carlos a doctor.
เราต้องหาหมอให้คาร์ลอ สนะ
Good luck.
โชค ดีแล้วกัน
He's coughing blood.
เขากำลัง กากเลือด
He needs help.
เราต้อง ช่วยเขา
Papa took me fishing once,
พ่อเคยพาฉันไปตกปลา ทางใต้ของโคตา
south of Costa del Mar. He's a hell of a rancher, but a shit fisherman.
พ่อเป็นชาวไร่มือหนึ่งแต่เป็นนักตกปลาที่แย่
No patience.
ขาดซึ่งความอดทนสิ้นดีตกเบ็ดไม่เป็นเลย
Couldn't cast. Kept snagging his line on the bottom.
คอยแต่ทำเบ็ดติดก้นแม่น้ำ ตลอดเขาเคยแม้กระทั่งเกี่ยวเบ็ดเข้าปากตัวเองครั้งหนึ่ง
Even hooked himself in the lip. <laughs> Got so pissed he threw a stick of dynamite in the water.
เขาโมโหมากถึง กับโยนระเบิดลงแม่น้ำเลย แหละ
Killed a lot of fish, but
ฆ่าปลา ตายเป็นเบือ แต่ก็ทำเรือเราเป็นรู
also put a fucking hole in our boat.
เบลเลอร์เหมือนกัน ใน เวลาเดียวกันเราต้องว่ายน้ำ
We swam 5 kilometers back to shore.
5 กิโลเมตรกลับฝั่ง
All these boats stopped to help, but Papa told them to fuck off.
โอ้โห เรือต่างๆหยุดเพื่อช่วย เรา แต่พ่อตะโกนไล่ พวกเขาไปหมดแล้วทั้งหมด
What does this have to do with Carlos being sick?
นี่มันเกี่ยวอะไรกับ คาร์ลอสป่วยอยู่
I'm saying that the day Carlos Montero gets help
ตอนนี้ล่ะฉันแค่จะบอกว่าวันที่วันพฤหัสหลุด
is the day hell freezes over back.
ขอความช่วยเหลือจากใครจะเป็นวันที่นรกกลายเป็นน้ำแข็งน่ะ
Coño, you Monteros are stubborn.
เฮ้ย พวกแกมอนเตโลแม่งโคตรดื้อเลยว่ะ
Not me,
ไม่ใช่ฉัน
just Papa.
แค่พ่อน่ะ โอเค โอเค
Sure, sure.
Shut up.
หุบปากเลย
Fucking tobacco.
ยาสูบบ้านนั่นมัน
It was supposed to make our people rich.
ควรจะต้องทำให้ ประชาชนของเรามั่งคั่ง อย่างน้อยนั่นคือสิ่งที่
That's what Anton said anyway.
See?
คาติโยบอก ทุกคน
That's how he got elected.
มันถึง ชนะเลือกตั้งไงใช่
Yes, and a lot of us voted for him.
พวกเราก็โหวตให้มัน
We believed in his promises.
เราเชื่อในคำมั่นสัญญาของมัน
We thought it was going to be like the old days again,
เรา นึกว่ามันจะกลับไปเป็นเหมือนวันเก่าๆ อีก
like some kind of fantasy.
เหมือนแฟนตาซีบางอย่าง
We were so fucking wrong.
เราพลาดอย่างแรงเลยแหละ
If we want to change things, someone has to whip us all into shape,
ถ้าเรา ต้องการเปลี่ยนแปลงอะไรๆ ต้องมี ใครสักคนทำให้พวกเราตาสว่างแล้วหันหน้าเข้าหากัน
bring us together.
และมันจะ ไม่ใช่พ่อ
And it's not going to be Papa.
ที่ทำแบบนั้นแน่นอน มันเหมือนนายกที่ประคุมประเทศเราอยู่เลยนะครับ เหมือนมันทำให้เราเชื่อมั่น แล้วก็โหวตให้มันครับ
So Carlos doesn't have a plan?
จงวันหนึ่ง คาร์ลอสไม่มีแผนเหรอ
His plan is don't tell anybody what the fuck you're feeling ever.
แผน ของเขาคือไม่ ต้องบอกใครว่าตัวเองรู้สึกยัง ไงน่ะ
Don't trust anybody either,
อย่าไว้ใจใครด้วยโดยเฉพาะ
especially your own daughter.
ลูกสาวของตัวเอง แค่รอรับมือกับทุกอย่างที่ไอ้นาเปโลเนี้ย
Just fucking react to whatever Napoleon el Pequeño throws your way.
ไอ้ นาเปโลน้อยมันจัดมา
He's old school.
เขาหัว โบราณมากทำให้ฉัน
Reminds me of my headmaster in the orphanage.
คิดถึงครูใหญ่และสถานรับเลี้ยงเด็กกำพร้าเข้มงวดและก็โหด
Strict, tough as shit. But if he liked you,
แต่ถ้า เขาชอบแก
he had your back for life.
เขาจะช่วยปกป้องแกไปตลอด ชีวิตความคิดแบบนั้นทำให้เรา
That kind of thinking is gonna get us all killed.
พวกเราถูกฆ่านะเราจะเอาแต่คอยตอบโต้การกระทำ
We can't keep reacting to Jose. It's not working.
ของ
We need to try new things, be agile,
โฮเซ่ไม่ได้นะ เราต้องลองทำอะไร ใหม่ๆเรานำหน้ามันไป
stay one step ahead of that little hijo de puta until he's dead.
ก้าวหนึ่งเสมอจนกว่ามันจะ ตาย
I'm with you.
ฉันก็เอาด้วยตอบได้ดีแดนนี่
Good answer, Danny.
เป็นความคิดที่ดีครับ โหเมื่อกี้กำลังคุยถึงเรื่องนายกประเทศเราเลยครับ นายกประเทศเรานี่ นั่น ใครไปโหวตให้มันแล้วก็มันก็จะให้คำมันสัญญานะครับสุดท้ายก็ทำไม่ได้ แล้วก็ยังไม่ออกด้วยนะครับ อย่างไงทีนี้
Mierda.
เชื่อ
Smoking Mexican?
แกดูดยาเส้นเม็กซิกันหรือ
Tobacco out here has been vivido.
ยาสูบแถวนี้เอาไปทำวีโร่หมดแล้วน่ะ
Can't even smoke our own anymore.
จะดูดยาของเราเองยังไม่ได้เลยให้ตายสิ
Come mierdas.
โฮเซ่คาติโยเอาบ้า เอ้ยเกิด
¿Qué pasó?
Jose fucking Castillo.
อะไรขึ้น ไอ้เฮียโฮเซ่คาติโย
Anton's bitch of a nephew.
หลานชายสาเลวของไอ้อันตนน่ะ
Lo veo y no lo creo.
เห็นกับตาขนาดนี้ยังไม่อยากเชื่อเลย อันตนคือคาติโยนะครับ
What's he doing?
He's
มันทำอะไรอยู่
with the lieutenant we've been looking.
มันอยู่กับไอ้ร้อยโทนี่เราหาตัวอยู่ดูเหมือนว่านักวิทยาศาสตร์มากกว่า
More like a scientist. Let's take Jose out.
No.
จัดการโฮเซ่กันก่อน ไม่
Might hit the lieutenant.
เดี๋ยวพาไปโดนร้อยโทนั่น โอ้โห มันฆ่าร้อยโทเลยเหรอ
Fuck.
บ้าเอ้ย
Hey,
เฮ้ย
over there.
ตรงนั้น มีผู้คุมเดินมาครับ มีปืนพกเก็บเสียงอยู่นี่
I need to know where that scientist is going.
ฉันต้องรู้ว่านักวิทยาศาสตร์นั่น กำลังไปไหน
Search his place for intel.
ช่วยกันหาข้อมูลให้เร็วไปกัน
Let's go.
เถอะบางทีเพื่อนมันอาจ
Maybe his friend by the helipad can help.
จะ อยู่ที่ลานจอดรถฮอก็ได้นะ
The up and up out there. Really think so, huh? Come on. We were chosen by General Castillo to patrol his personal island. That means we trust him. That means you and me are going places.
I guess you didn't hear about Munoz and Rubio.
What about them?
That's who we were.
ล่วงล่วง ยิงจนปืนร้อนฮะจังหวะนี้ มาเร็ว หยิบเข้าใกล้มันให้เร็วที่สุด
Medic.
แต่ต้องเล็งไว้ก่อนนะครับ ต้องดูก่อนพวกมันอยู่ไหนบ้าง เขาเรียกว่าเล็งแบบคร่าวๆโอเคเก็บของเก็บเศษเหล็กด้วย มา ไปยังไงทีนี้ ต้องอยู่ในพุ่มไม้เข้าไว้นะครับ โหมดแห่งการ stealth โอ้โหมันจะเจอตัวแล้วละ สไลด์หลบก่อนยังไม่เห็นอีกเหรอ โง่หรือเปล่านะ เฮ้ยมันเห็นแล้วโอ้โหแม่งเอ้ยแดนนี่แบบนี้
Okay,
ก็ยิ่งหาข้อมูลยาก
still gotta find intel on where that scientist went.
ขึ้นไปดิ โอเคยังต้องหาข้อมูลนักวิทยาศาสตร์อีก เอ้ามันยังไม่รู้ตัวอีก เฮ้ย ยิงนัดหนึ่งให้รู้ตัว เฮ้ย มันน่าจะรู้ตัวครับ ที่จริงเราขึ้นไปข้างบนดีกว่าใช้ sniper ยิงมันดีไหม ยังไงครับทีนี้
Mátalos.
ไปฆ่าหมาเร็ว ล่วง เฮ้ย ยังไงล่ะโหอยู่กันเยอะเลยอยู่กันเยอะเลย เก็บไปทีละตัว เก็บไปทีละตัว เฮ้ยใช้ sniper ดีกว่า เดี๋ยว sniper ไม่เก็บเสียง มันรู้แล้วมั้งน่ะว่าเราอยู่นี่ ต้อง headshot ว่ะ มันเห็นเรายังวะ อ๋อเห็นตรงนี้นี่เองเห็นตรงนี้นี่เอง เฮ้ย ติดกำแพงว่ะออกมาก่อน โอ้โหเฮ้ยไม่เหลือไม่เหลือไม่เหลือเราดิไม่เหลือ ยิงโดนขายิงไปเฮ้ยมันขึ้นมาข้างบน ใช่ไหมไม่ใช่ มันยิงเราแบบแม่นเหลือเกิน
Watch your head, Daddy.
อยู่ไหนวะ อ๋ออยู่นั่นไง อ๋อมันลอยขึ้นมาจากฟ้า มันลงมาจากฟ้าครับ ยิงสอย ยิงสอยไปเรื่อยๆกระสุนเรามีน้อยใช้สอยยังประหยัดสักหน่อยนะครับ ไหน ตรงไหนกันนะ มีเวลาแล้ว ต้องลงไปสอยมันครับท่าน เอายังไงอะ ยังไงโอ้โห มีล้มด้วย ยังไงฮอ มีฮอคอยกวนใจเราอยู่นะครับ อย่าไปคาดหวังอะไรกับมันมาก เก็บของครับเดี๋ยวค่อยจัดการฮอที่หลังก็ได้ หรือเปล่านะ เฮ้ยนี่มัน airdrop นี่ <laughs> เราต้องมาดูก่อน เฮ้ย มีคนกำลังจะเจอเรา ก่อนที่มันจะยิงเราเราขอเก็บก่อน ผมคือฮอนี่เองใจเย็นครับ ปล่อยฮอไปก่อน อย่าไปใส่ใจ ราคาพวกนี้ก่อนเลย มันยังไงล่ะ สไลด์ไปเรื่อยครับสไลด์ฆ่า สไลด์ฆ่าเขาเรียกว่าสไลด์ฆ่า อย่าปล่อยมันให้มีชีวิตได้ ผมไปดูตรงนู้นครับเก็บของมาให้หมด มันเหลือฮออยู่ลำนึง ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวมันก็ไปเองนะ ไปแล้วน่ะ หรือเปล่า เฮ้ยนี่อะไรเนี่ยช่วงเย็นนะ ขายโย วิยาเลอัน ถึงเทเอ็นโลเปสเพื่อเป็นการยกย่องบริการอันยอดเยี่ยมของคุณเพื่อประโยชน์แก่ชาวยาลันแท้คุณได้รับเชิญเป็นแขกของท่านพล โฮเซ่คาติโยอ๋อลูกชายของคาติโยครับผู้บัญชาการแห่งกองทัพอากาศ FND หัวหน้าผู้ควบคุมปฏิบัติการ มาดูกาดาวิวิโลอาคิลิส แห่งแคริบเบียน <laughs> ชาวชาลันแท้อันเป็นที่รักและผู้ซึ่งได้รับเหรียญตาราชสีห์แห่งเกียรติยศสำหรับยามเย็นแห่งความรื่นรมและความสุขนะ ยังมีที่พักอาศัยส่วนตัวของท่าน ทางตอนเหนือของ คาโยวิยาเลอันด้วยครับจะมีการดื่มฉลองปาร์ตี้และเติมพลังกรุณาตอบรับทันทีที่คุณสะดวกนะครับเพื่อยืนยันการเข้าร่วม
It says Jose has a villa on the north side of the island.
นี่ว่าโฮเซ่มิวิลล่าอยู่ทางเหนือของเกาะ เป็นที่พักเหรอ โอเค ไปเลยครับอีก300 เมตรเท่านั้น เฮ้ยไอ้นี่มันคืออะไรน่ะ มันคืออะไรน่ะ มาเติมแล้วครับตอนนี้ เฮ้ย บ้านะ ผมต้องขอถอยก่อน แล้ว ATV ไปด้วยครับ ต้องขอ ATV หน่อยครับ ไปกันเลย อีก300 เมตรเท่านั้นหนึ่งก็ไปกันแบบชิวๆ ภารกิจเราไม่จำเป็นต้องฆ่าทุกคนนะครับ ขอแค่ฆ่าและภารกิจสำเร็จก็พอ ใช่ไหมล่ะทุกคนโอ้โหชนหมาแทนจะชนคนคนแม่งหลบก่อนโอ้เขาเรียกว่าเก็บ2ยิงนกหนึ่งเดียวเฮ้ยชนนกหนึ่งตัวได้ถึงกับ2ตัว ใช่ไหมล่ะทุกคนโอ้โห ชนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรถปิวรถปิว รถปิวรถปิวใจเย็นวัยรุ่น ใจเย็นวัยรุ่นใจเย็น ใจเย็นวัยรุ่น ใจเย็นวัยรุ่น อะไรครับเนี่ย ต้องหลบก่อนครับ มากันทันหันไปหน่อย
Go. Go now.
มาเร็ว จัดการมันซะ คอปโป้ หลบมันหน่อยครับ เฮ้ยระเบิดระเบิดเฮ้ยโอ้โหโดนเราด้วยวะ เราต้องเอาปืนไฟมาสู้หน่อยละ เฮ้ยโอ้โหพวกมันอยู่ตึมเลย พวกมันอยู่ตึมเลย สอยดิสอยสอย สอยจะหนีทำไมจังหวะนี้แล้ว ฆ่ามันก่อนเลยไอ้นี่ตายยาก เฮ้ยเคยใจเย็นวัยรุ่นกระโดดโชว์ไปหนึ่งที ไหนอยู่ไหน โอ้โหโว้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  อะไรวะน่ะ ยิงเราจากไหนวะออกข้างบนโอ้โห บ้านะ รีบหลบก่อนเร็วเดี๋ยวตาย ขอหักขอ โอ้โห งัดลูกกระสุนออกจาก แขนเราเลยเหรอ ข่าวมันคอปโป้
Hey, found it! Come back.
เจอแล้ว เจอแล้วอะไรล่ะ ไหนล่ะ อ๋อการเผาผลาญของสัตว์เลื้อยคลานนี่เหรอ ไม่ใช่นี่มันคือของ เฮ้ยโหได้ปืนพกโคตรเท่อะ บัตรดัง ผมอยากใช้เลยครับ เปลี่ยนเลยได้ไหม ผมขอเปลี่ยนปืนซะหน่อยนะครับ โอเคแล้วเอานี่เป็นปืนใหม่ปืนใหม่รอ โอเค เมื่อกี้ปืนพกโอเคปืนพกมี นี่ไงปืนพกพิเศษโอ้โหอย่างเท่ครับ อย่างนี้สิ ใช้สไนเหมือนเดิมดีละ โอเค มาต่อเลย เข้าคุมรอบๆวิลล่าโอ้โหต้องคุมเหรอต้องฆ่ามันให้หมดแล้วนี่ ลงมาฆ่ามันดีๆดีกว่ามะ เฮ้ย เก็บของโอเค มันอยู่ไหนวะ หมอได้ใช้ปืนพกแล้วเพราะอะไรเพราะกระสุนหมด เฮ้ยเราต้องจัดการเฮลิคอปเตอร์แล้วเนี่ย ต้องเรียกรถเรามา เฮ้ยเรียกรถไม่ได้อีก ใช้สไนสอยได้ไหม มันมีแบบ มันเหลือแค่ฮอแล้วมั้งเนี่ย โดนไหมวะ โดนไหมวะน่ะ จะมาสู้อะไรกับฮอ มีปืนบอมให้ยืมบ้างมะเนี่ยไม่ได้ปืนบอมเข้ามาว่ะ เดี๋ยวว่าไม่ได้เข้าเลยยังไม่มีเลยมั้งครับเนี่ย เอาอย่างไงล่ะ อ๋อใช้ซูพิโม่ไง โอเคได้ ข้าสอยแกทั้งสองลำให้ดู ซูพิโม่ โอ้โห เก็บไปสิ เหลืออีกหนึ่งอันเหลืออีกหนึ่งลำครับ หลบพ้น เสาอย่างนี้ได้ไหมเนี่ย ต้องรอซูพิโมอัพก่อนครับ ล่วงว่ะล่วงว่ะ ล่วงล่วงว่ะเฮ้ย ล่วงจริง ล่วงจริงล่วงจริง เฮ้ยล่วงจริงว่ะ เสียดายคนขับมาอยู่ฝั่งหนึ่ง ใช้ปืนพกสอยฮอ เนี่ยแหละที่เขาเรียกใช้ปืนพกสอยฮอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เย็นสิวัยรุ่นจะหลบทำไมล่ะ สอยสอยล่วงไหม ล่วงไหมล่วงไหมล่วงไหม ไม่ล่วงว่ะ ล่วงไหมล่วงไหม เฮ้ยเหมือนมีหมาเลยว่ะ แล้วเรามีจระเข้อยู่เฮ้ยใกล้ล่วงละ ล่วงสิล่วงล่วง ล่วงแล้วครับท่าน เรียบร้อย เก็บไปแล้วใช้ปืนพกเก็บซะด้วย อย่างสวยครับจอนี้โอเค เข้าในเรื่องต่อเลย ปืนพกสอยเครื่องบินไม่ใช่
No password, idiota.
password ไอ้โง่ ไหนมาดูกันดีกว่า
Let's see what we got here.
อ้าวยังไงล่ะ
El pequeño
บันทึกที่ขาด ไอเวนดีเอโก้นะครับ อันตนตั้งชื่อทางหลวงใกล้ๆเซกุมด้าตามชื่อของมัน
has a fucking torture chamber filled with outcasts.
ไอเป๊กแม่งมี ห้องทรมานคนชายขอบด้วย อยู่ข้างล่างของ
It's under the lighthouse just south of here.
พระประคารทางใต้ที่นี่เนี่ย
Cojone. Can you let me in?
บ่าเอ้ยแกช่วยหาทางเข้าให้ได้ไหม
Done. I'll stay and see what else I can find.
เรียบร้อยฉันจะคอยที่นี่ เผื่อเจออะไรอีกโชคดีนะแดนนี่
Suerte, Danny.
โอเค ก็ต้องไป ดูที่ทรมานนะครับ มันชอบทรมานคน มาซ่อมซะหน่อย โอเค ไปต่อเลย อยู่ใกล้ๆนี้ครับผมว่า ปิดเพลงก่อนเลยจังหวะนี้ โคต้าเดมาครับ โฮเซ่มีหลุมหลบภัยอยู่ใต้พระปะคะ ได้สิหลุมหลบภัยเหรอไหนบอกเมื่อกี้บอกเป็นห้องทรมาน เราไปดูกันครับเราจะหลบภัยหรือไว้ทรมานคนกัน ถ้ามันเอาไว้ทรมานคนนะโฮเซ่ แกจะได้เป็นคนทรมานคนต่อไป ใช่ไหมล่ะทุกคน ไปกันเลยครับ เฮ้ยโอ้โห โอเคเดินไปครับเพราะเป็นบันได อีก100 เมตรเท่านั้น ขึ้นเลยนะเหมือนที่เที่ยวที่ไหนเลยนะ <laughs> ขึ้นมาแบบนี้ใช่ไหมทุกคนโอ้โห เฮ้ย ต่อเนื่องมันมีค่าต่อเนื่องได้ด้วยนะ เฮ้ย กระสุนเราเป็นไฟว่ะโคตรเจ๋งอ่ะ ความสามารถพิเศษเป็นไฟว่ะ เฮ้ย โคตรเท่อะ กระสุนไฟ เดี๋ยวเอ้ยเอาเจอกระสุนไฟหน่อยเป็นไง เจ๋งว่ะ มีกระสุนไฟด้วย โดนไฟเผา เฮ้ยอันตรายอันตรายอันตราย อันตรายบอกว่าอันตรายไง เฮ้ย ใครยิงเรานักหนาวะ มันอยู่ข้างนอกเหรอนี่ โอ้ไฟลุกหมดแล้ว มันต้องออกมาแน่นอน ออกมาก็ล่วงแค่นั้นแหละ เอามันอยู่ข้างบนเหรอวะ เหลือ5 นัด โอ้โห headshot พอดีเลย บอกเรามี AK ครับ AK คืออาก้านั่นเอง ไปกันเลย มาลุยกันต่อเลยครับท่าน มีอะไรให้เก็บไหม เก็บให้หมด ตอนนี้กระสุนขาดแคลน มา
Who's there?
โอ้โหมันต้องงี้สิกระโดดฆ่าอย่างโหด มา ผมคิดว่าจะไม่มีกระโดดฆ่าซะแล้ว แต่มันต้องมีสิ มันจะถูกใช่ไหมล่ะ จริงผมอยากใช้ปืนพกก่อนนะ เดี๋ยวไปทำให้เก็บเสียงอะ โอ้โห ยิงสนัดก่อนเลยได้ไหม เพราะมันรู้หรอมา เฮ้ย เฮ้ย
Please set me free.
เฮ้ยมันห้อง
Muchas gracias, tu libertad.
ทรมานชัดๆมันช่างน่าขนลุกเลยขอบคุณโฮเซ่มันปีศาจชัดๆโอเคไปทุกคนเลย
Gracias. Sure. Jose is a monster. Thank
ไปทุกคน
Help me!
ไปเลยทุกคน
Calm yourself.
แล้วคนที่เหลือ มันฆ่าซะ
Espada,
เอปาดาโฮเซ่มันใช้ที่นี่
Jose was using this place as his own little torture chamber.
เป็นห้อง ทารุณ กรรมของมันอ่ะ
He had outcasts in there, but I freed them.
มันกักขัง พวก ชายขอบไว้ที่นั้นแต่ฉันช่วยทุกคนไว้แล้วปัญญาอ่อนไม่น่าแปลกใจหรอกแต่ทำดีแล้วแดนนี่
I found where that
ฉันเจอแล้วนักวิทยาศาสตร์นั่นทำงานที่ไหนน่ะคนที่เราเห็นก่อนหน้านี้น่ะห้องแลบมันอยู่ที่เลบมิล่าไปเจอกันที่นั่น
Okay. And are you gonna tell me what's really going on?
โอเค แล้วจะบอกฉันไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้นจริงๆ แกจะได้รู้เรื่องเมื่อฉันอยากให้แกรู้ <laughs> อะไรมันจะขนาดนั้น ภารกิจสำเร็จครับท่าน ใช่คนชายขอบครับ โอ้โหกำลังมันเลยทีนี้ ไหนแถวนี้มีคนอีกไหม
I know I heard something that time.
มันก็ มีนี่ มันก็มีนี่โอ้โหล่วง
Así no es.
มันจะฆ่าคนเหรอฮะ มันจะฆ่าคนเหรอ ต้องช่วยก่อนเฮ้ย
Gracias.
De nada.
นอนทำไมล่ะ เดี๋ยวข้าช่วยเอง แล้วพวกนี้น่ะเดี๋ยวข้าจัดการให้ เดี๋ยวข้าจัดการให้ เดี๋ยวผมจะจัดการให้เฮ้ยปืนใส่ไปหน่อย ต้องซูมนิ่งๆหายใจดีๆ มา เจอปืนไฟหน่อยปืนพกไฟครับท่านอย่างเท่อะ เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยรัว เขาเรียกว่ารัวรัว อ๋อผมก็คิดว่า airdrop โดนจระเข้กัดไปโอ้โหแล้วเผาทั้งเป็นด้วย มาเผาทั้งเป็นโดยเฉพาะครับ โอเคครับ งั้นก็จบ EP นี้แล้วนะครับ งั้นเดี๋ยวผมขอจบ EP นี้เพียงเท่านี้นะครับฝ่ายตาม SharkGamerThailand ด้วยครับ จะไม่ให้ผู้ชมรอนานถ้าใครอยากดู EP ไหนก็เชิญดูได้เลยนะครับ เพราะทุก EP จะจบทีละ ไอ้นี่ครับจะจบทีละตอนครับไอ้อันนี้ใครเนี่ยเอาเจตสกีมาขับบ้างดิ โอ้ ปืนพกเราดีว่ะโอ้โหปืนพกเรายิงนัดเดียวแบบแตกเลยอ่ะเพราะมันมีแบบไฟอ่ะ โคตรเจ๋งอ่ะ ใช่ไหมล่ะ เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น โอเคครับผมขอจบ SharkGamerThailand เพียงเท่านี้นะครับเฮ้ยโทษทีโทษทีไม่คิดว่าจะตายเลย ดันเผาให้เลยเนี่ย โอเคครับขอบคุณครับ